าวทุกคน ออกทีวีช่องดังอีกแล้วนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ล่าสุดทุกคนเป็นคิวของบันเทิงไทยรัฐนะครับ ที่ได้มีการนำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ซึ่งเมื่อเช้านี้หลายคนก็แชร์กันแบบรัวๆและบางคนเนี่ยก็เปิดทันรายการสดนะครับ บอกว่าอุ้มอิมลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกรายการทีวีดังช่องไทยรัฐอีกแล้วนะครับ กับรายการบันเทิงไทยรัฐนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนครับทุกคนที่ทางด้านพิธีกรอย่างพี่แจ็คกะรีนนะครับ ได้มีการพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และบอสโจแบบนี้นะครับ
แนวสยองขวัญนี่เรื่องคายอ้อค่ะเขาบอกว่าเป็นหนังผีแนวระทึกขวัญดราม่าสร้างโดยบอสโจแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้าโอ้ไม่น่าเชื่อนะทำลิเกทำหมอลำมาทำหนังด้วยด้วยความที่เรื่องราวของหนังนี่นะมันเป็นหนังผีคุณผู้ชมขาสยองขวัญทีนี้ค่ะยายขวัญนักข่าวเราถามว่า
ตัวอย่างน่ากลัว อ่า
นักแสดงในเรื่องนี่มีใครเจอเรื่องราวลี้ลับบ้างไหมเจออาถรรพ์ขนลุกอะไรหรือเปล่าซึ่งทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ายังไม่มีใครเจอนะยกเว้นอยู่คนเดียวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเจอแล้วเจออีกเจอซ้ำอยู่นั่น
อกเปิดใจ
บอสโจเล่าให้ฟังว่าวันที่แบบว่าที่ปิดกล้องมานะถ่ายฉากสุดท้ายอ่ะจู่ๆน้องอุ๋งอิ๋งร้องห่มร้องไห้ร้องไม่หยุดค่ะจนทีมงานต้องหยุดถ่ายแล้วก็รีบเข้าไปปลอบแล้วก็กลายเป็นว่าทีมงานก็พากันร้องไปตามๆกันคุณผู้ชมค่ะคือต่างคนต่างร้องอ่ะ
อะไร
น้องอุ๋งอิ๋งเล่าให้ฟังว่าซีนนั้นเนี่ยไม่ใช่ซีนที่ต้องร้องไห้เลยแล้วก็อีกอย่างน้องเนี่ยคือไม่ใช่นักแสดงแบบมืออาชีพแบบพูดตรงๆคุณผู้ชม
ค่ะโอ้นี่ไง
เพราะฉะนั้นไม่เก่งเลยในเรื่องของการทำซีนให้มีน้ำตาออกมาเนี่ยแต่จู่ๆค่ะร้องไห้แบบที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคายอ้อนี่แหละคุณผู้ชมอ่ะคายอ้อนี่มันเกี่ยวอะไรยังไงไปฟังน้องอุ๋งอิ๋งเล่าให้ฟังกันเลยค่ะ
อะมันก็เป็นตาย้านนะแม่นค่ะเป็นความรู้สึกอีหลีค่ะแบบเห็นคายอ้อแล้วมันรู้สึกว่ามันเศร้ามันเสียใจมันก็บ่รู้สึกตัวค่ะมันคือมันไห้ออกมาเลยพอไห้แล้วอะมันจั่งรู้ว่าเอ้าเจ้าของร้องไห้ติจั่งซี้แหมค่ะพอหันไปด้านหลังอะก็เห็นพี่เพิ่นแบบน้ำตาคลอนำก็เลยว่า มันเกิดเพราะหยังมันเป็นเพราะหยังเป็นเพราะคายอ้อบ่
นะทุกคนนี่คือข้อความที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับได้ตอบข้อสงสัยให้กับ FC แฟนคลับเนี่ยได้รับทราบกันนะครับ ก็เป็นวินาทีที่น้องเข้าฉากในภาพยนตร์คายอ้อครับ และถ้าทุกคนยังจำได้วันนั้นอุ๋งอิ๋งร้องไห้หนักมากเลยครับทุกคน และทางด้านพี่วัดศิวดลเนี่ยก็เข้าไปปลอบนะครับ แล้วก็พี่ๆก็ได้เข้าไปปลอบน้องน้องก็บอกว่านี่มันเกี่ยวกับคายอ้อหรือเปล่าเพราะว่าวันนั้นไม่ใช่ซีนที่จะร้องไห้เลยนะครับ แต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ร้องไห้ออกมาก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่วันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าพี่วัดศิวดลจะมีการบิ้วอารมณ์น้องด้วยเนาะเหมือนกับเป็นการด่าอุ๋งอิ๋งอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่น่าจะถึงขั้นว่าจะต้องร้องไห้ขนาดนั้น เพราะว่าพี่วัดศิวดลกับอุ๋งอิ๋งเขาก็สนิทกันหยอกล้อกันเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องราวที่แปลกแล้วก็ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆครับทุกคนสำหรับคำว่าคายอ้อนะครับอย่างที่บอกว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนี่ยได้โพสต์ไปเมื่อเช้านี้นะครับทางด้านบอสโจก็มาแชร์ว่าอุ้มอิ้มเองเนี่ยก็เคยเจอเหมือนกันเนาะตั้งแต่สมัยทำรถแห่ครับทุกคนเราก็มีการไหว้ครูก่อนทำการแสดงเช่นเดียวกันครับและในวันนั้นเนี่ยคือในการไหว้คายอ้อครับทุกคนเขาก็จะมีกฎนะว่าห้ามทานสิ่งนั้นสิ่งนี้ในงานอะไรประมาณนี้และอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองครับทุกคนวันนั้นก็คือไปทานของที่เขาห้ามนะครับและเราเนี่ยตอนนั้นคือไม่มีความเชื่อเลยก็คืออ่ะเขาพาไหว้ครูก็ไหว้ไปครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้มีความเชื่อว่าเอ้ยมันกินไม่ได้จริงๆหรอและวันนั้นเราก็ลืมตัวแล้วก็เผลอกินไปนะครับปรากฏว่าเลือดก็ออกตรงคอเลยที่พี่โพสต์ไปเลยครับทุกคนสำหรับเมื่อเช้านี้ก็นี่แหละครับทุกคนก็เจอมาเหมือนกันสำหรับคายอ้อเพราะฉะนั้นก็เป็นในเรื่องของความเชื่อ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนาะขอบคุณทางด้านไทยรัฐนะครับสำหรับบันเทิงไทยรัฐที่ได้มีการนำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกไปครับวันนี้ก็เพิ่งได้ยินจากปากน้องเลยครับทุกคนว่าเหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าอุ๋งอิ๋งยังไม่เคยออกมาพูดเลยนะครับน้องยังไม่เคยปริปากพูดเลยนะสำหรับวันนั้นเนี่ยทุกคนเพื่อนที่ไทยรัฐทีวีเนี่ยได้มีการเข้าไปสัมภาษณ์น้องนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเราได้เจอเรื่องราวเนาะวันนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของคายอ้อหรือเปล่าที่น้องไปเจอมานั่นเองครับทุกคนเนาะ ก็มีโปสเตอร์ที่ไปขึ้นตามเมเจอร์นะครับทุกคนรวมถึง SF เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วและสำหรับวันนี้ครับทุกคนก็ต้องขอขอบคุณบันเทิงไทยรัฐด้วยกันแล้วกันครับที่ได้มีการนำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับและที่สำคัญครับทุกคนวันนี้นะครับบุญอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ฝากทุกคนติดตามเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับเข้าไป support แล้วก็เข้าไปชมกันเยอะๆสำหรับหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ครับทุกคนก็ถือได้ว่ามอบความสุขนะครับให้กับแฟนๆเนี่ยมาโอ้โหหลาย EP แล้วนะครับแล้วก็แต่ละ EP เราจะเห็นความแตกต่างก็คือแบบว่าไม่ใช่ไลฟ์สดแล้วว่า EP นี้ก็เหมือนกันเหมือนกันไม่ใช่นะทุกคนก็คือเหมือนกับจะเป็นการ create ออกมาใหม่ๆนะครับทุกคนในการแสดงต่างๆแดนเซอร์เนี่ยก็จะมีแบบว่า เพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็จะมีการเปลี่ยนชุดเรื่อยๆเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับแดนเซอร์หมุนปุ้ยบันเทิงศิลป์แล้วก็โชว์แสงสีเสียงต่างๆก็คือพัฒนามาเรื่อยๆจริงๆครับทุกคนก็เหมาะสมแล้วกับการเป็นเขาเรียกว่าอะไร DNA ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่า DNA ของบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนกับการ create ต่างๆนั่นเองครับทุกคนและที่สำคัญเลยคือบอสโจเนี่ยเขาได้ออกมาเปิดเผยแล้วเนาะจะมีรายการแมวล่าอยู่ครับทุกคนแมวล่าพาเพลินนะเพราะฉะนั้นก็ปักหมุดรอเอาไว้ดีๆเลยก็แล้วกันครับทุกคนสำหรับจัดคาดว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องไปร่วมงานอย่างแน่นอนครับทุกคนสำหรับแมวล่าเนาะแต่ที่สำคัญแต่ที่แน่ๆคืนนี้ครับ24นะทุกคนไปร่วมให้กำลังใจน้องกันครับที่บ้านเลขที่777เมื่อกี้72221นะครับทุกคนคือรัวมากๆบ้านเลขที่อะไรยาวมากๆเลยอุ๋งอิ๋งฮะแต่ว่า FC แฟนคลับก็คือโอ้โหดวงเฮงดวงปังกันสำหรับเมื่อคืนนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็รอชมอีกเช่นเคยครับทุกคนไปรอ เขาเรียกว่าอะไรไปรอกดไลค์กดแชร์กัน เพื่อที่จะให้คนเข้ามาชมน้องกันเยอะๆครับสำหรับคืนนี้นะครับทางช่องพ่อการชัยวิไลศิลป์เรียกได้ว่าเป็นช่องที่ฮอตมากนะ ตอนนี้ยอด Follow คือพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วก็ไม่ว่าจะลงคลิปไหนไปนะครับ FC แฟนคลับก็เข้าไปชมกันเยอะมากสำหรับพ่อการชัยวิไลศิลป์แล้วก็อัพคลิปวิดีโอแบบเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้มารอติดตามกันก็ขอให้อินเทอร์เน็ตเสถียรเสถียรคือ EP ที่แล้วก็คือแอบเสียดายนิดนึงในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเนาะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยก็คืออินเทอร์เน็ตเนี่ยหลุดนะครับแล้วก็มีการพ่อเอกไปตามช่างมาซ่อมในวันนั้นเนาะก็เลยทำให้คนเนี่ยหายไปเยอะเลย หลังจากที่ได้เข้าไปชมประมาณ 40,000 เกือบจะ 50,000นะครับทุกคนพอออกไปคนก็เหลือประมาณ 20,000 กว่าๆนะทุกคนสำหรับวันนั้นก็ถือว่า ประสบความสำเร็จมากๆ ในการไลฟ์สดแล้วก็มีคนดังหลายคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจ ก็น่าจะเป็นแอดมินช่องดังอย่างเช่นช่องของพี่เบิ้ลปทุมราชอย่างนี้ ช่องของพี่กระต่ายพนิพาอย่างนี้ที่เข้ามาให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน ก็ขอให้วันนี้ทุกอย่างราบรื่นนะครับ รอชมโชว์ใหม่ๆของหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์อยู่ แล้วก็วันนี้ขอให้น้องโซเฟียเพชรบ้านแพงเนาะหายป่วยเร็วๆวันนี้น้องมีอาการไอ แล้วก็มีไข้นะครับทุกคนซึ่งแม่พวงก็ออกมาประกาศแล้วว่าวันนี้ไม่ได้ไปนะครับที่งานบ้านพี่อุ๋งอิ๋งเนาะก็ขอโทษพี่สาว แล้วก็ขอโทษพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับแล้วที่รอฝรั่งน้อย ฝรั่งน้อยคือพัฒนาการแบบเนาะทุกคนก้าวกระโดดเนาะซึ่งเขามีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเนาะทุกคนก็เลยทำให้แบบเขาพัฒนาตัวเองตลอด แล้วก็มีเป็นความเป็นคนกตัญญูนะครับมีความแบบเก่งหลายด้านมีความรู้รอบด้านสำหรับโซเฟียเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จเนาะตามรอยพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ถือได้ว่าโซเฟียเองก็มีชื่อเสียงแบบระดับประเทศแล้วเนาะคนก็รู้จักน้องไปที่ไหนคนก็ฝรั่งน้อยฝรั่งน้อยนะครับทุกคนศิษย์แบ้น้อยนะครับศิษย์ครูแบ้ศิษย์ครูแบ้นะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพ่อแม่ด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอิมด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าก็ใกล้จะเดินทางมาถึงช่วงปิดฤดูกาลแล้วครับ 28 มิถุนายนนี้ ส่วนใครที่จะไปร่วมงานวันนั้นเจอกันกับอุ้มอิมแน่นอนครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับโพสต์แล้วนะว่าไปแน่นอนครับสำหรับอุ้มอิมข่าวกระแสในวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงและในทุกปีนะครับอุ้มอิมข่าวกระแสก็จะไปร่วมงานกันอยู่แล้ว ใครที่จะไปก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัย แล้วก็แผนการเดินทางดีๆนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรดูในเรื่องของโรงแรมดีๆที่พักเพราะว่าต่างๆ เพราะว่าที่บ้านแพงน่าจะเต็มนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องโทรไปจองก่อนล่วงหน้าหลาย ๆ วันก็จะเป็นการดีมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนให้กับอิมด้วยเนาะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ของอิมข่าวกระแสนะคะ